สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้สนใจต่างๆนะครับ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงหลักสูตรวิศวกรรมเคมีนะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย หลักสูตรจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ เบื้องต้นหลักสูตรจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นสาขาวิศวกรรมเคมีนะครับ แล้วก็ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมเคมีเนี่ย เป็นหนึ่งในสามแห่งของภาคอีสานนะครับที่เปิดแล้วก็หนึ่งในยี่สิบกว่าแห่งที่เปิดหลักสูตรนี้ในประเทศไทยนะครับก็คณาจารย์เนี่ยมีความ พร้อมนะครับทุกท่านนะครับในรายชื่อเนี่ยจะมีหกท่านนะครับ ห้าท่านนะครับแต่ว่ามีอีกท่านหนึ่งที่ขาดไปก็คืออาจารย์ฉัตรชัยกัญญาวุฒินะครับทุกท่านจบปริญญาเอกนะครับแล้วก็มีตำแหน่งวิชาการนะครับก็พร้อมพร้อมพร้อมให้คำแนะนำกับน้องๆได้ทุกอย่างนะครับ ในหลักสูตรเราเองเนี่ย ตอนปีหกห้าเนี่ยก็จะแตกต่างจาก ปี หกสิบอยู่นิดนึงนะครับหน่วยกิตก็จะ ลดลงนะครับจากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับก็มีวิชาต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงในรายละเอียดนะครับ ก็อันนี้นะครับ ขอดูก่อน นะครับอันนี้เป็นคณาจารย์นะครับจบปริญญาเอกทุกท่านนะครับจบจากต่างประเทศ ก็มีนะครับ ก็พร้อมให้คำแนะนำน้องๆนะครับวิชาเรียนเนี่ยก็มาดูวิชาเรียนก่อนนะครับปีหนึ่ง นะครับอันนี้คือแผนการศึกษานะครับเราจะมีสองแผนสองแผนการศึกษาก็คือแผนปกติแล้วก็แผนสาหกิจศึกษานะครับก็เรียนวิชาพื้นฐานนะครับน้องๆจะต้องเรียนฟิสิกส์นะครับ แคลคูลัสนะครับแล้วก็วิชาเขียนแบบการเขียนโปรแกรมนะครับปีหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรนะครับก็เดี๋ยวทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะลงทะเบียนให้นะครับปีสองก็จะสลับกันนะครับใครเรียน Drawing ก็จะมาเรียน Workshop นะครับ สถิติวิศวกรรมนะครับแคลคูลัสสองนะครับพวกนี้นะครับเป็นวิชาปีหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากปีหนึ่งเนี่ยนักศึกษาจะต้องเลือกภาควิชานะครับหรือว่าเลือกสาขาวิชาวิศวกรรมเคมีก็จะเป็นหนึ่งที่นักศึกษาเลือกได้นะครับเรามีหกสาขาวิชานะครับสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ปีสองเราก็จะมาเรียน Chemical Engineering Principle and Calculation นะครับแล้วก็มีหลักมูลวิศวกรรมเคมี Thermodynamics หนึ่งนะครับอันนี้เทอมหนึ่ง เทอมสองก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Momentum นะครับหน่วยปฏิบัติการเนี่ยในเชิงวิศวกรรมเคมีจะมีสามตัวนะครับ Momentum Heat Transfer แล้วก็ Mass Transfer นะครับแล้วก็มีคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็วิชานี้จะเพิ่มเข้ามาครับวิศวกรรมเคมีสิ่งแวดล้อมซึ่งเราจะต้อง ระลึกถึงสิ่งแวดล้อมตลอดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิชาเทอมต้นนะครับ เทอมต้นก็จะปีลักษณะพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูได้นะครับ มี Heat Transfer นะครับ เรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับการควบคุมด้วยนะครับ วิชาเพิ่มเติมที่เราเพิ่มเข้ามาในหลักสูตรก็คือ Biochemical Engineering นะครับ ก็เรียน Bio นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวสำหรับนักศึกษาที่คิดว่า Bio ไม่ใช่สิ่งถนัดนะครับ ก็เรียนไม่ไม่เยอะนะครับ มีปฏิบัติการด้วยนะครับ มีปฏิบัติการ สาม ตัวนะครับ แล้วก็เรียนการออกแบบปฏิกรณ์เคมีนะครับ ปี สาม เทอมสองนะครับ ในช่วงปีสามเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะเลือกว่าเราจะไปแผนสหกิจหรือแผนปกตินะครับสหกิจศึกษาก็คือในปี สี่ เทอมหนึ่งเนี่ย นักศึกษาที่ไปสหกิจจะต้องลงเรียนวิชาสหกิจศึกษานะครับ ไปฝึกประสบการณ์ที่หน่วยงานข้างนอกนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อย สี่ เดือนนะครับ ส่วนนักนักศึกษาแผนปกติก็จะเรียน วิชาอื่นๆนะครับสำหรับวิชาเลือกก็มีให้เลือกหลากหลายสาขานะครับ อันนี้เป็นวิชาของเทอมสุดท้ายปี สี่ ก็จะกลับมานะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับ process control กับเป็นการผู้ประกอบการด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรใหม่ๆนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงวิชาเลือกนะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะเรียน เรียนวิชาเลือกต่างๆเนี่ยได้หลายกลุ่มนะครับ ก็จะมีกลุ่มทางด้านตัวนี้ก็เปิดประจำนะครับ Chemical Process นะครับ Natural Gas and Petroleum ก็เปิดนะครับ Petrochemical Technology ก็เปิดนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนรูปพลังงานก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็วิชาใหม่ๆ อย่างเช่นการดูดซับเนี่ยครับ แล้วก็การออกแบบถังปฏิกรณ์ชีวภาพ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับนักศึกษานะครับ ที่จะ ออกแบบถังปฏิกรณ์ซึ่งถังปฏิกรณ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับวิศวกรรมเคมีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ อยากฝาก หลักสูตรเอาไว้นะครับ ลองดูนะครับ มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยเรามี Facebook นะครับ หรือ ช่องทางอื่นๆ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ